สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ มาใน หัวข้อที่อาจจะเรียกได้ว่า ผมตั้งตั้งใจตั้งชื่อหัวข้อเองนะฮะแล้วก็เพิ่งแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ เมื่อตะกี้เลย แต่เนื้อหายังคงเดิมวันนี้ตั้งใจที่จะเอาสิ่งที่หลายๆคนเนี่ย โดยส่วนมาก ทำกันในออนไลน์และทำกันในแพลตฟอร์มสีดำผมไม่พูดนะว่าสีอะไร เราจะไม่พูด แล้วก็ คือเดี๋ยวต้องต้องคุยกันก่อนว่า วิธีการที่หลายๆคนเผาเงินล้านทิ้ง กันแบบกันหลายล้านมาก แล้วแล้วหลายๆคนก็ไม่รู้แล้วอีกรู้ตัวอีกทีคือ แทนที่ว่า จะเริ่ม เริ่มมาแบบหนึ่งแต่สุดท้ายมันมันก็จะ เขาเรียกว่า มันก็จะทำอะไรไม่ได้ แทนที่ว่ามันจะทำเงินได้แต่สุดท้ายมันก็มันก็ทำเงินไม่ได้เลย ประเด็นตรงนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าหลายคนทำผิดพลาด แล้วก็ มันมันมันจริงอยู่ที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะสร้างเขาเรียกว่าสร้างสร้างสร้างแบรนด์ บนโลกออนไลน์ถ้าอ่ะผมต้องสรุปแล้วก็คุยอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าใครที่อยากที่จะ ใช้แพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น แอปสีแดง ไม่ว่าจะเป็นแอปสีฟ้าแอปสีดำ หรือว่าแอปสีรุ้ง ในการที่จะสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เข้าเนื้อหานะแต่อันนี้แค่บอกไว้ ถ้าพวกคุณ คิดว่าพวกคุณจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า จะทำอะไรยังยังยังนึกตัวเองไม่ออกโอเคไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคุณโปรดอย่าได้ทำคอนเทนต์อะไรลงไปเป็นอันขาด คุณคุณจำคำผมไว้นะทุกแพลตฟอร์มเลยคุณอย่าได้ทำคอนเทนต์อะไรลงไปก่อนเป็นอันขาด มิฉะนั้น คน จะจำคุณทันทีว่าคุณเห็นหน้าคุณเขาก็จะนึกถึง เรื่องนี้ เก็ตนะ ในส่วนของ เขาเรียกว่า เนื้อหาที่ผมกำลังจะพูดต่อมาก็คือว่า โอเคเรามาเข้าหัวข้อกันเลยเรามาเข้าเนื้อหากันเลย วันเนี้ย ผมจะบอกวิธีเผาเงินล้านทิ้ง ผ่านคอนเทนต์ นะครับ วิธีแรก ถ้าพวกคุณอยากเผาเงินทิ้ง วิธีแรก ก็ขอให้คุณน่ะทำคอนเทนต์อะไรที่มัน เขาเรียกว่า ขอให้คุณทำคอนเทนต์ที่มัน แบบคนทั่วๆไปทำแบบ คนทั่วๆไป ทำคือยังไง คือเอาสายตา เอาปริมาณไม่เน้นคุณภาพ เอาเน้นเอาสายตา และคุณภาพ อ่ะเน้นเอาสายตาแต่ไม่เน้นคุณภาพ หมายความว่ายังไง อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ถ้าใคร ได้ชมคลิปนี้อยู่แล้วคิดว่าตัวเองจะสร้างตัวตน ทุกแพลตฟอร์ม ด้วยวิธีการที่ผมกำลังจะพูดเนี่ย คุณอย่าได้ทำ ถ้าคุณจะเน้นปริมาณแต่ไม่เน้นคุณภาพ ให้คุณทำแบบนี้ คุณเห็นใช่ไหมว่า ในแต่ละอ่าอย่างแอปสีดำเนี่ย ก็จะมี หลายๆคนเนี่ย ช่วงแพลตฟอร์มเปิดใหม่ๆก็จะมีการมีฟีเจอร์ใหม่ๆมี อ่ะพูดอ่ะผมพูดตรงๆเลยมีการเต้นมีการ มีการโชว์ นั่นนู่นนี่ คือถามว่า ถ้าจะทำเรื่องพวกนั้นจริงๆจะสร้างตัวในเรื่องพวกนั้นจริงๆมันมีวิธีวิธีที่ดีกว่านั้น มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นมันมีวิธีที่มัน work กว่านั้น และมันดูมีคุณภาพและมันดู ดูดีกว่านั้น แต่ผมเข้าใจ อันนั้นมันคือผมพูดถึง การทำ ใน ในยุคแรกๆนั่นแหละ นี่คือข้อแรก ก็คือสรุป ถ้าคุณทำแบบคนทั่วไป คุณจะได้แค่สายตา คุณจะไม่ได้คุณภาพและสุดท้ายคุณจะทำเงินไม่ได้เพราะ อะไร เพราะอะไร เพราะคุณเริ่มต้นมาจากการล่อด้วย ลูกตาคน แล้วไม่ได้ให้คุณภาพในเนื้อหานั้นต่อ เก็ตนะ อืม แต่ถ้าคุณทำ มาเล่นแพลตฟอร์มนั้นเพื่อความสนุก แล้วคุณไม่ได้คิดจะทำยาวๆ คุณทำไปเลย แต่ถ้าคุณคิดจะทำยาวๆ สำคัญที่สุดคือ คุณจะต้องให้ คุณภาพด้วย ส่วนคุณจะใส่ความบันเทิงอะไรนิดๆหน่อยๆ ใส่ไปเถอะ เพราะว่าบางทีผมก็ ผมก็มียิ้ม ผมก็มีหัวเราะ เวลาผมทำคอนเทนต์ ข้อที่สอง วิธีการที่สองนะครับ มาจากข้อแรก หลังจากที่คุณล่อลูกตาคนแบบ แบบปริมาณแล้วเนี่ย สุดท้าย คนจะจำหน้าคุณเลยว่า เออ เห็นหน้าคุณ เขาก็จะจำคุณเลยว่า คุณคือคนแบบนี้ ชอบแต่งตัวแบบนี้ อ่า ถ้าเห็นประมาณนี้ ก็จะเป็นคนนี้ หรือก็จะตาหน้าไปเลย แทนที่ว่า คุณอาจจะ เริ่มทำ คุณอาจจะ ตอนเริ่มทำ ถ้าใครอ่ะ กลับไปนะ กลับไปคำเดิม ถ้าคุณยังไม่ได้คิดอะไร ถ้าคุณมาเล่นเฉยๆ คุณก็ทำไป แต่ถ้าคุณจะเริ่มทำพวกนี้ แล้วคุณตั้งใจว่า พูดตรงๆ ว่าคุณจะ สร้างแบรนด์ แล้วก็เพื่อที่จะทำเงินในภายหลังอะ ถ้าคุณเริ่มต้นอย่างนี้ จบ คนจะจำหน้าคุณเต็มๆเลย แล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็น ในแบบธรรมดาทั่วไปที่ อยู่ในกระแสมาแล้วก็ไป สุดท้ายก็ ถ้าเป็นคำที่อาจารย์ผมพูดก็คือ มันก็จะดับไปเลย ดัง เปี้ยง แล้วก็ดับเลย นี่คือสิ่งที่ อาจารย์ผมเนี่ยได้ได้ได้บอกมา ว่าเอ้ย ถ้าเริ่มต้นอย่างนี้ ถ้าเริ่มต้นด้วยแบบนี้ สุดท้าย สุดท้ายมันก็อาจคุณอาจจะทำเงินได้นะ ตอนแรก แต่คุณ ถ้าคุณคิดจะสร้างแบรนด์และทำยาวๆ ผมบอกได้เลย ถ้าคุณทำ แบบเนี้ย แบบที่ผมพูดไปเหมือนข้อแรกเมื่อกี้ คุณจะได้เงิน แค่ระยะหนึ่ง แล้วก็หายไปเลย เพราะอะไร เพราะหลังจากนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าดาวดวงใหม่ ออกมา แต่ในทางกลับกัน ในทางกลับกันถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นด้วยคุณภาพค่อยๆค่อยๆมาคนค่อยๆมา ด้วยคุณภาพ แล้วมันโตจากคุณภาพ ผมบอกได้เลย แค่ คุณมีคนติดตาม จากทุกแพลตฟอร์มร้อยคน คุณก็ทำเงินล้านได้แล้วครับ เก็ตไหมเก็ตไหม โอเคนะ ก็นี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมได้ เขาเรียกว่าผ่านประสบการณ์ด้วยตัวเองมาเห็นเห็นอยู่ว่า แต่ละคนเนี่ย เป็นยังไง ดังใน ในในช่วงนั้นกระแสที่ที่ตัวอัลกอริทึมมันดันมันก็ดังจริงๆผมยอมรับ ใช่ช่วงปรับอัลกอริทึมแรกๆที่เขานำส่งบ่อยๆเนี่ยก็ดังจริงๆผมไม่เถียง แต่หลังจากนั้น ก็ ก็ทุกวันเนี่ย คนในในกลุ่มนั้นเนี่ยก็ก็ก็สามารถทำเงินได้ แต่ เขาก็จะอยู่ใน ผมก็พูดตรงๆเขาก็จะอยู่ใน ใน ในระดับหนึ่ง อ่า แต่ ถ้าจะแต่ถ้าวันนี้คนพวกนี้จะทำ ถ้าจะ rebrand ตัวเองเนี่ย ก็อาจจะต้อง rebrand คือก็จะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างซึ่งในส่วนตรงนี้ผมจะไม่ขอพูดออกกล้องแล้วกันนะฮะเพราะมันเป็นเนื้อหาที่ เขาเรียกว่าพูดไป มีแต่คนที่เห็นคุณค่าเท่านั้นที่จะเอาไปทำ ซึ่งผมก็รู้ว่าวิธีการพวกนี้ มันคือวิธีการอะไร โอเคนะฮะ ก็ วันนี้ก็เนื้อหาก็จะ เป็นประมาณเท่านี้ครับเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนแล้วว่า เผาเงินทิ้งเผาเงินล้านทิ้งเสมอ เผาเงินเผาเงินทิ้งเผาเงินทิ้งเผาเงินทิ้ง นั่นแหละครับ ก็ อยากที่จะให้ใครหลายๆคนถ้าจะทำออนไลน์เนี่ย โปรดให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพ ก่อนปริมาณ ส่วนตัวปริมาณเนี่ย เดี๋ยวพอคุณภาพมันได้เดี๋ยวปริมาณมันจะเหวี่ยงเองถ้า เป็นคำในธุรกิจ ผมผมขอใช้คำในธุรกิจขายตรงแล้วกันที่ที่ผมเคยเคยอยู่ในในอุตสาหกรรมนั้นเขาบอกว่า ถ้าคุณภาพได้ เดี๋ยวปริมาณได้เดี๋ยวโมเมนตัมก็คือแรงเหวี่ยงมันจะได้เอง มันก็เลยเป็นที่มาที่ผมกล้าพูดเลยนะครับว่า แค่คุณมีคนตามแค่หลักร้อยคนในสี่แพลตฟอร์มที่ผมว่ามาไม่ว่าจะเป็น แอปแดงแอปแอปฟ้าแอป แอปสีรุ้งแล้วก็แอปสีดำ แค่นั้นคุณก็ทำเงินได้แหละ ทำเงินล้านได้เรียบร้อย ส่วนวิธีการ ก็อันนี้ก็ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคุณก็ไปศึกษาเอาก็ได้ หรือคุณจะไป take คอร์สเรียนกับใครก็ได้ โอเคนะฮะแต่พูดมางี้ ผมบอกก่อนใครที่จะมา private coaching ณตอนนี้ผมไม่รับก่อนนะครับ ผมไม่รับ ผม ตอนนี้ผมยังไม่มีเวลา ในขนาดนั้น ก็แต่ว่าก็เตรียมถ้า ใครอยากให้ผม เอาข้อมูลแบบไหนมาให้เนี่ย ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถ กดแชร์ได้อ้อตอนกดแชร์เนี่ยใส่หัวเรื่อง ใส่หัวเรื่อง ว่า วิธีการเผาเงินล้าน ทิ้ง ไว้ให้นิดนึง วิธีการเผาเงินล้านทิ้ง ให้นิดนึงเขียนบนเขียนบนชื่อหัว ก็วันนี้ก็ เดี๋ยว ไปก่อนนะฮะวันนี้ก็มาประมาณ มาทำคอนเทนต์ประมาณประมาณเวลาประมาณนี้แหละ ก็ติดตามได้จากเพจ Pierce Mister Content และในช่อง TikTok ก็คือ Pierce จุด Mister Content Pierce อ่า เป็น ภาษาอังกฤษ Pierce จุด Mister Content เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็วันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ